4-6 ชั่วโมงแรกเนี่ยอาหารยังไม่ไปไหนเลยอาหารอยู่แค่ในกระเพาะอาหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในโรคของทางกระเพาะอาหารเนี่ยเขาจะสัมพันธ์กับการกินค่อนข้างเยอะครับอย่างเช่นบางคนบอกว่ากินแน่นแล้วก็ปวดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับหรือบางคนบอกว่ากินเสร็จแล้วก็ดีขึ้นมาอย่างชัดเจน ตรงนี้ก็แปลว่าอธิบายด้วยเรื่องของกระเพาะเป็นหลัก ถ้าส่วนใหญ่สังเกตง่ายๆคือครึ่งบนครึ่งเหนือสะดือขึ้นไปครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระเพาะเป็นหลักนะครับเช่นเป็นโรคกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะครับอันนี้คือคร่าวๆแต่จริงๆก็อาจจะมีรายละเอียดมากกว่านี้อีกเล็กน้อยเงี้ยนะครับ
อืม
ส่วนของลำไส้ก็เหมือนกันลำไส้เองเนี่ยผายลมมีกลิ่นเยอะผายลมบ่อยผายสุดไม่สุด อันนี้เราก็บอกได้ว่านอกเหนือจากปวดตรงนี้เสร็จแล้วเขามีอาการพวกนั้นเนี่ยก็แปลว่าอยู่ที่ลำไส้มากกว่า ถ้าคนไข้เป็นแถวๆกระเพาะอาหารเนี่ยครับการกินเขาจะมีผลเยอะ ถ้ามื้อไหนกินหนักหน่อยมันจะย่อยไม่หมด พอย่อยไม่หมดก็จะลงไปถึงลำไส้ใหญ่ พอเจอกับแบคทีเรียปุ๊บทีนี้บางทีก็จะมีอืดแน่นท้อง
อ่า
มีแก๊สเกิดขึ้น มีผายลมกลิ่นเหม็นมากขึ้น อันนี้มีได้